I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one loves me and I do. You made this mess and left me with
โดนตกไปเต็มๆค่ะ อั้มพัชราภา เปย์ลิซ่า Blackpink จัดหนักด้วยการซื้อสิ่งนี้ค่ะ เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลจริงๆค่ะสำหรับสาวอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ถึงแม้ว่าตอนนี้อายุจะปาเข้าไปที่เลข4แล้วค่ะ แต่เรื่องของความสวยแซ่บก็ยังสวยเป๊ะเหมือนเดิม แถมตอนนี้ยังแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ อั้มพัชราภาไปร่วมงานแอปแฟบหรือตลาดนัดดารา ซึ่งแม่อ้ำค่ะขนเสื้อผ้าไปขายเป็นประจำทุกปี และในปีนี้สามารถขายหมดเกลี้ยงไปทั้งหมด3ราวค่ะ โดยหลังจากจบจากงานขายค่ะ แม่อ้ำเตรียมตัวกลับบ้าน และได้พูดคุยพบปะกับบรรดาแฟนคลับที่มารอต้อนรับค่ะ แถมหลายคนยังสังเกตเห็นว่าในมือของแม่อ้ำนั้น ถืออัลบั้มโซโล่เดี่ยวของลิซ่าไปด้วยถึง 2 เวอร์ชั่นเลยทีเดียวค่ะ งานนี้ทำเอาหลายๆคนที่เห็นคลิปต่างแซวว่าแม่อ้ำโดนลิซ่าตกเข้าเต็มๆ แถมยังซื้อทีเดียวถึง 2 เวอร์ชั่น บอกเลยว่าสายเปย์สุดๆจ้า
Something was wrong. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.